สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันกับเกม PUBG กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมา เล่น โหมดใหม่ของ PUBG MOBILE ให้ดูนะครับผมเป็นโหมด ยิงกันอะ ลงไปปุ๊บหยิบปืนยิงกันเลยอะ ถึง 40 ตัวบ้างหรือกี่ตัวไม่รู้อะ ไปลองดู ลองเป็นแบบ TPP ก่อนนะครับผมรอบแรก เลย ไป เริ่ม จับห้องจับคู่อย่างไว มันจริงโหมดเนี้ย แบบไม่ต้องโดดร่มเลยมึงลงไปยิงกันเลย สุดเฟี้ยว นี่ นะ รอ 14 วิไม่ต้องรีบ เลือกปืนก่อนเลย อยากได้ปืนไหนจัดไป เน้นลูกซองติดไว้อะ จะเฟี้ยวมาก เอาลูกซองติดไว้
Team match, let's go.
ทีมแมส let's go นี่ลูกซอง เอาลูกซองติดไว้เอาเย็ดเป็ด คิด โอเค เรามาฝั่งนี้แล้วให้เพื่อนคุมฝั่งนู้น
The blue team has scored for the first time!
ดู อยู่ไหนหมดวะ ไม่มีมาเลยเหรอฝั่งเนี้ย ไม่อยู่ ไม่อยู่ แม่งย่อเก่ง หายเหอะ ไม่ตาย
Reloading!
หาย
Cover me!
วิ่งบวกป่ะวิ่งบวก
No mercy!
มาดิโผล่มาดิ โผล่มาดิโผล่มาดิ <laughs> อะไรอะไรอะไรลูกซอง นะเกมนี้ลูกซองมา
Target down!
จัดไปเลย อุ้ยชิบหายโดนหัว แหมซุ่มเพลินเลยนะ รอก่อน รอนิ้วมาก่อนนิ้วแข็งอยู่แป๊บนึง โอ้ยกี่ตัวมันน่ะ มันซุ่มอย่างเดียวเลยใช่ไหมนะ ส่องเข้าไปงัดหน้าแม่งทีนึง แม่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาใหม่เอาใหม่13ฝั่งเรานำอยู่ได้อยู่ ดูเห็นไหม อุ้ยเกือบตาย มันจะอยู่งั้นอย่างเดียวเลยใช่ไหมนะ หนีหนีหนีกันหนีกัน อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โห เปลี่ยนปืนไม่ทันเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขี้ซุ่ม นะครับต้องงัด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 
In the lead.
โอ้โหเหี้ยเอาดิ
Mercy!
จะตายมันจะตายมันจะตาย
Clear!
มามามา
Reloading!
เฮ้ยลูกซอง ผิดปืน อะไรอะไรมึง
Cover me!
จะหลอยเหรอจะหลอย จะไปอะ แห้งไปดิ โอ้โหพ่อกี่ตัวมันน่ะ ตายปะตายปะตายปะ โอ้ยเชี่ยเพื่อนเราตาย
Killing spree for the blue team! Dead!
จะยืนลืนหลอยแบบนี้ไม่ได้นะพวกเนี่ย
Target down! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
ใจเย็น มันมา แน่
Cover me!
แอบแม่งตัวเนี้ยเดี๋ยวแม่งก็วิ่งออกมา ข้ามหัวข้ามหัวข้ามหัว ยัดหน้ายัดหน้า
The blue team is about to win.
อุ้ยชิบหายละ
The blue team's streak has just been put to an end.
แม่งเอ้ ยเปลี่ยนปืนพอดี เอาลูก เอาไอ้นี่เยอะๆกระสุนลูกซองจำเป็นเกมนี้ลูกซองมัน ระยะประชิดนะ ยิงไม่ทันว่ะ เฮ้ยเจ๊
No mercy! Reloading!
ชนะเว้ย MVP ว่ะ <laughs> MVP 15 ตัว ฝั่งนู้นเก้าเรื่องอยู่ตาย3กู โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่มัน ต้องลองเล่นกันดูอะ มันจะ ต่อไป FPP เดี๋ยว ลอง FPP ว่าจะเป็นยังไง FPP เนี่ย เดี๋ยวนะมีตั้งค่า FPP อยู่ ตั้งให้เหมือนกันก่อน รถ ไว้ตรงนี้เปิดประตู ขยับอีกนิดนึง โอเค บันทึก ออก มาลอง FPP กันดีกว่า ตอนแรก TPP ไปแล้ว จัดไป จะมีคนเล่นไหมน่าจะมีดิ โอ้ จะมีคนเล่นไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หรือไม่มีคนเล่นมาเนี่ย นี่มาแล้ว ก็อดซิลล่า อีก3หัว ก็มาดิครับ ปืนเดิมเลยครับ ใช้แต่ปืนเดิมครับผม ลูกซอง ลูกซองก่อน เอาชิบหาย
Team match, let's go. The blue team has scored for the first time!
เอา อยู่ไหนกันหมดฮัลโหล
Nice shot! Cover me!
ไม่มาเลยเหรอ เล่นกับบอทปะเนี่ย ชิบหายชิบหายชิบหาย งัดหน้าให้เลยมาเลย
Enemy down!
อืมอืมอืมโอ้โอ้โอ้
Reloading! No mercy!
เล่นกับบอทปะเนี่ยฮัลโหล
Free for the blue team!
เข้าเกมแรกสงสัยแม่งให้เล่นกับบอทแน่เลย
Blue team!
ยัดเข้าไปเลย
For the blue team!
ลูกซองสุดๆแล้วเนี่ยอุ๊ยบอทแน่ๆไม่ต้องสืบเลยแบบนี้
In the lead.
เฮ้ยยิงจากไหนโอ้ข้างหลัง ใจเย็นๆเดี๋ยวพวกฮัลโหล มันจะรีเลือดเองนะครับผม รอสักพักหนึ่งเลือดมันจะขึ้นมาเองลืมบอก
Cover me!
ดูแล้วบอทแน่ๆอย่างเงี้ย อู้อู้อู้อื้ออื้ออื้อ
The blue team is unstoppable!
ใหญ่
The blue team's streak has just been put to an end.
Great! You're about to win!
The blue team is heading to a perfect win.
บอท บอท บอทบอท เป็นบอทเราก็ใส่ยับสิครับ เอาหมึกหมด โอ้โหใครบ้างวะเนี่ย
Target down! Cover me!
Blue team victory.
Reloading!
ชนะเว้ย ยิงแต่บอทอะไม่มันอะเอาใหม่ แบบนี้ไม่ได้ ไม่แฟร์ เข้าใจไหมครับ อยากยิงคนไม่ให้ยิงบอทด้วย ผมมาของจริง โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เพราะ FPP นี่ผมเข้ารอบแรกไง เนี่ย เข้าให้ดูเลยเนี่ย <laughs> แม่งเลยให้เล่นกับบอท เพราะ TPP ตอนแรกผมก็เล่นกับบอทเหมือนกัน เอาปืนที่มันยิงไวๆไว้อะ จะเอา ระยะประชิด เปลี่ยนปืนกัน
Team match, let's go.
ลูกซอง โอเค 30 นัด โอเค
The blue team has scored for the first time!
นั่นนะ อุ้ย ชิบหายอะ มาถึงล่วงเลยกู แน่ใจเปล่า โอ้ มาหลังเนี่ย ไม่มีใครอยู่ฝั่งเรา กูต้องไปเล่นฝั่งนี้แล้ว เยอะๆ กูเล่นอะไรเนี่ย ฮัลโหล
Killing spree for the red team! Reloading!
โอ้โห ชิบหาย
The red team's streak has just been terminated.
แม่นเกิน อะไรอ่ะ ฮัลโหล อะไรอ่ะ ฮัลโหล
Mercy!
หน้ามืด เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก่อน อะไรขึ้นน่ะเมื่อกี้
Nice shot!
Expired!
ตึงว่ะตึงว่ะ
Killed! Cover me! Reloading! Cover me! The red team is in the lead.
มันไม่ตายวะ ต้องปืนใหญ่แล้วแหละ แบบนี้ไม่ไหว เอาหาย ต้องปืนอย่างนี้ ซอง จัดไป มัน23แล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันมันละ โอ้ย ทีมเราแม่งไม่ยืนอ่ะ ไม่ไปยืนอ่ะตายหมดอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยปุ่มหายเออได้อยู่ สัตว์
Reloading! Killed! Killing spree for the red team! Expired! The red team's streak has just been terminated. No mercy!
หายแล้วเลือดจะหมด
Cover me! Killing spree for the blue team!
นี่แค่อยู่ข้างหลัง
Expired! Half of the match is over, and the red team is in the lead. Target down! Reloading! No mercy! Cover me!
The blue team's streak has just been put to an end.
ไหนมันถึง40โอ้แม่งกระจายสัตว์ โอ้ยเช่ เนาะ
Be careful! You're losing the game.
กู อะไรเนี่ย
The red team is about to win.
5 ตัว อย่า ผมไม่ยิงมันนะฮัลโหล
Reloading! Killing spree for the red team!
Victory!
โอ้ยไม่ทันมันว่ะ เฮ้ย ฝั่งนู้นนี่ ยอด สุดยอดจริงๆทีมกู ไม่ปิดซ้ายปิดขวา มันอยู่แต่ในฐานนะตาย หัวร้อนเลยเนี่ย มันเล่นให้ดูหัวร้อนเลยเนี่ย โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างกับโหมดใหม่ของ PUBG MOBILE นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม กดติดตามเสร็จกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่อง GGEZ New นะครับผม ไว้มีอะไรมาอัปเดตใหม่ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ รอบหน้าสำหรับ รอบนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวมาเล่นให้ดูใหม่นะ ส่วนพูดอีกหนึ่งอย่าง เรื่อง แอปที่ผมแนะนำไปเนี่ยยังไม่โดนแบนนะ เนี่ยยังใช้อยู่เลยเนี่ย เห็นไหมภาพกากๆบวกลื่น โอเคนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย ของจริงนะ สวัสดีครับ